อ่ะสวัสดีค่ะ
เอาเลย
พี่น้องสุผู้สุคนจ้า
สวัสดีครับ
ดีครับ
ได้หยังกินพ่อใหญ่เฮามื้อ
ตะปูตะปาได้กินหมูบ้างกันนะ
มาพอ
กินหมูพี่น้อง
กินแล้วนอนนี่หมูตะเกานี่ ลุกขึ้นในห้องจุ๊จู้เตี้ย
เนี่ย
ย่างอิหยังเกาะย่าง
นี่
เอาออกบางๆกันเนาะพ่อ
หน้ากากหมูว่าติพ่อใหญ่
อ่า
ย่างหมูพี่น้อง พ่อใหญ่จับหูหมูขึ้นกันนะเป็นจั่งใดเพิ่นสิบ่เสียว่า
อยู่ใส่หูหมูนั่น
หน้ากากหมู
หมูทั้งลาง
เออ นั่นเด้
หมูกับดังมาใส่
<laughs> หมูกับดังอยู่ไสบุดัง
ดังกันหน่อยๆยังดอกหมูยังดังหน่อยหมูดังหน่อยจน
หมูดังน้อยแสดงว่าเป็นหมูน้อยแม่นบ่
หมู เอา หน่อยยังไงกะพอได้ว่ากันละ
พอสุกกำลังหั่น
หั่นบางๆกันพี่น้องมันจี มันจีน่านได้กิน
อะอะ อันนั้นเอาไว้ก็ยังย่างแตะมื้อนี้ไปหยัง
อันนี้เอาเก็บกันเนาะ
เออ
อืม
เออ เอาไว้ก่อน
เมื่อไว้ถานี่เอาไว้ซะเพียง
เออ เอาไว้เด้อ
ถาออม
อืม
มันหลายมันหลาย
อันนี้พอปอมกำลังปรุงพี่น้อง
มันได้กินบ่เหลีย
โอ้สิปรุงมาเด้อบาด
เอาเลยพ่อบัดนี้ใส่พริกใส่ใส่หยังเข้าไป
ฮะ
อันนี้อันนี้มัน
พ่อใหญ่อย่ายกสูงเด้อสิไฟเด้อน่ะ
อันนี้มันไปหาตามสั่นมันแล้วเจ้าตัดข้อก่อน คอยคอยมากมากนี่ยังสีเห็ดนั่งกินไปอ้อมไปยังขอมักติดมันหลายๆ
เอาไว้จากซองกันนะสามสั้นไหมเอาไว้จากชิ้นใหญ่ๆกันนะ
อยู่ในหันก็มี
นี่น่ะมีแล้วพอเอาลงเรานี่
บ่บ่บ่เอาเอาออกมาอยู่รถ
มันต้องแพ้ที่มันไง
อืมแค่เครื่องปัวรถ นี่ปะเนี่ยนี่
หนาตึบดิ
เบิ้ง สารคดีน่ารักอยู่สิไปหาซื้อหมีมาเลี้ยงอยู่นี่
เอา พอ
อืม
พูดอ่ะ เดี๋ยว
เออ
เอาออกจากสั่นก็น้อยมันเหลือ
บ่บ่เอาเอาตัวนี้เอาตัวนี้
เออให้มันเหลือสั่นเครื่อง
นี่ กินหมูกันบ่มันเขาเจ้าว่ามันบ่แม่นหมู
โอ้ย
เดี๋ยวเอา
ลืม ลืม ลืมน้ำปลาต่อพ่อใหญ่เอาใส่ตะเกียบก็ได้
ก็แล้วแต่สิใส่บ่ใส่ดิ
อันนั้นน้ำตาล
อยู่ดงอยู่ป่าคันบ่มีเกียร์เขาเจ้าสีขี้ไข่ใส่กันตัว
เอา พ่อ เอาพิเศษตอนนี้
แหม่ พิเศษ
<laughs>
นี่ นะ
ใส่รสดีแล้วก็ ใส่รสดีแล้วจะใส่หลายได้เกียร์
หาแนวกินได้บ่เนาะวันนี้เนาะกินหมูนี่
<coughs> ใส่รสดีแล้วใส่เกียร์หลายบ่ได้ที่พอมีแต่
ส่วนมากกินหมูแล้วนอนเด้
มีแต่แนวเข้มๆดิ
เออ
ร่วมกันเบิดนั่น
อีหยังนี่น้ำปลา
เออนี่ก็เข้มเหมือนกันดินี่
ไอ้
เออเก็บหน่อย
ซอสหอย
มา บ่อาบน้ำแล้วสิบแปดมื้อแล้ว หัวตะได้อาบได้มันหยังนี่น้ำปลามันหยังนี่
อันนั้น ซอสฝาเขียว
ก็สิมีรสชาติเค็มแหน่คือกันส่วนละอันไหนก็ได้
อืม
มา
ชูรสเราใส่ไปรึพ่อใหญ่
ตัว ใส่บัดนี้ล่ะใส่หมด
เอาบ่บ่เอาน้ำตาลใส่นำบ่
น้ำตาลสินี่
ใส่จักเออ ใส่จักหน่อย อย่าลืมใส่แต่ผงชูรสเท่านั้นล่ะ <laughs> สิบ่แซ่บ
เขาเอิ้น เปรี้ยวหวานนี่
เออ
<coughs> เปรี้ยวหวานเปรี้ยวหวาน นะบ่ลืมดอก ลืมไปใส่นี่สมบูรณ์กันเด้อครับบ่ถือว่าสิใส่หน่อยใส่หลาย ตัวให้สมบูรณ์กัน กับเนื้อกับหนังกับเครื่องปรุงสิ่งทุกอย่าง คันเพื่อใส่หลายกว่านี้ อ่ะ แถม เด้อครับบัด เฮาสิได้ ประสานงานกันทุกกันบัด
คั้นเลยพ่อใหญ่
โอ้ที่ได้ข้ามคืนพุ่นนี่
หมักให้เข้า เข้าเนื้อเข้าหนังก่อนเนาะพ่อใหญ่เนาะ
แม่นโพที่แล้วข้ามคืนพุ่นนี่นี่เขาบ่ข้ามคืนหรอก
ฮะ
นี่เขาจะเอื้อนว่า เขาเอื้อนว่าขั้นนี่ซื่อหรอก ขั้นใส่กัน
บ่ได้ใส่ถุงมือเลย เอามือหนังนี่แหละเนาะพ่อใหญ่เนาะ
โอ้
อา
อ่ะ เขาเริ่มทรงแล้วครับคันว่ามักมันต้องข้ามคืน
มันบ่บังไฟ
<laughs> ข้ามคืนก็มื้ออื่นพู้นล่ะพ่อใหญ่จั่งสิได้กินนำ
เออ ก็แม่นตัว
แม่ก็สุกอยู่
อันนี้
<laughs> เออ
เขาเอื้อนว่า เริ่มทรงเริ่มปรุงเครื่อง
เริ่มส่ง เริ่มคั้นเดะ
เอาครับ มือกับมือบ้านให้บ้านนาเฮานี่ล่ะ จังได๋ได้เฮาบ่ได้อยู่ในกรุงบ่ได้อยู่ในห้องแอร์บ่สิสะอาดสะอ้านกันปานนั้นเล็บมือเล็บตีนก็ได้บ่สิขาวจั่วดัวเนาะ
อา
ฮะ บ่เบียดอกติ
บ่ บ่เบียดอก มือเราก็ เราก็จับข้าวกินอยู่เนาะ
อืม อืมเบียร์ผมนี่เบียร์ก้อนหมู่
<laughs> อ้าว พอแล้วพ่อใหญ่เราบัด
ย่านบ่พอเรามันเป็นสมเลยเป็นหยัง
<chuckles> ได้
เอามาชิมพอสุกเป็นสมแล้ว
ได้ห่อเลยเหรอ โอ้ ดังแผ่แว่อยู่
นี่ก็บ่เป็นหยังนี่ดอก
อืม
ได้แล้วดินี่
โอ้ ได้แล้ว เอาลงเลยเรา
เดี๋ยวนะเอาหมูใหญ่ๆใส่ก่อนเนาะ
อืม บ่ทางหนังมันก่อนเออโอ้
โอ้จะเสียบแล้ววะ
งาม
เริ่มจะเท่าเด้อ
เดี๋ยวมันลุกขึ้นไปจังใส่ก็ได้พอสิเท่าบ่ยาก
เออ
เท่าสิเท่า
ตอนนี้ว่าท่านใส่มันดอก
ขี้เถ้าหลายอยู่
ไอ้ตัวมันก็ยังเขาครับ นั่น อดแล้วอดอีกอดไปมาอดบ่ไหวเลยเด็กต้มมาม่ากินไม่อย่างเขาหลาย
<chuckles>
บ่สั่นตัว
ไข่เต้าไหม
ก็เป็นกันว่าบ่บ่ทันแต่ว่าอยาก
ว้าย ข่อยมื้อนั้นข่อยสั่นยึกๆแม่มันเป็นโรคเบาหวานบ่
เออ
แต่ของกินหมากันอยากกินน้ำหมาก็ได้กินน้ำอยาก
สั่นจนสะเม็นนี่มื้อนั้น
อืม
ลุกขึ้นมากินข้าวได้สามคำไข้แน่
บ่ได้กินข้าว หลายคาบติ
ทำนี่ก่อนเนาะ
เออ
มันเต็มเตา
เดี๋ยวหดข้าวเราก็จั่งเอาใส่นำก็ได้
เดี๋ยว จังย่างไปเรื่อยๆพริกไปน้ำ
นี่เป็นใดพ่อสุก
เออกำลังกำลังพี่น้องกำลังได้ที
โอ้
เดี๋ยวสุกแล้วหมู่หนึ่ง
อืม
เอาออกไปเรื่อยๆ
มื้อมื้อนั้นสุกแล้วบ่
เออ ได้แล้วดิ นี่ได้แล้วดินี่
เออนั่น อันอันนั้นก็ได้แล้วอันบ่
แม่น ได้แล้ว
โอ้
นี่แหละพี่น้อง เพิ่นย่างกันน้ำนี่
ย่าง หน้ากากหมู
นี่ล่ะ
เอา เอาเมื่อคืนมันฮ้องอยู่บ่
มัน
คือจั่งเสียงมิดอิมซิมอยู่
มันบ่ได้ย่าง
ตามกันอยู่หึมหึมอยู่โอ้ยห้องพวก
บ่ได้ย่างโดนดิ
เจ้าหมาจะมาเฮาแม่งอีหยัง
โอ้อันนี้เราบ่ได้ย่างโดนเนาะ
แม่น
โอ้ยพยายามก็นอนในหมาก็เฮามัน
เป็นไดป๊าดคือเหลียงงามแท้
ได้แล้วดินี่
อืมพี่น้อง
ได้แล้วไม่จะเสีย นั่นน่ะบัดนี้
ป๊าด
สุกเรียบร้อยแล้วพี่น้อง
สุกแล้วเอาออกเท่าแล้วพอสุกบ้านเรา
แม่น
แซ่บคัก
ครับปานนี้สิ
หั่น หั่นให้พ่อใหญ่ปอมซิมเบิ่งอะ
หั่นนี่บัดเอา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 กำไรพอเอาสี่ตอนหรือสามตอนนี่
เดี๋ยวเตรียมมัก
แม่นบ่
จัดเลย
<laughs> เอาใหญ่เลยก็กินยาก
ยิ้มบางแน่ล่ะมีบ่ล่ะแขว
เออ
โอ้ยนี่
เนี่ยอาหารเพิ่นต้องหั่นจั่งซี้เนี่ยพ่อ
อืม
มือกิบบ่ได้เดะมันร้อน
อืมเออ อืม พี่น้อง
ครับ
เอาหั่นหูให้พ่อใหญ่ปอมซิมจักบาทกันน่ะ
หัว
เอาลงมาโอ้โหหันไปหั่นไหน
<laughs> อา
ยิ้มมึงจะตอนกันนะ
เอามือหลดเถาะ
ตอนนี้ไงนี่แหละ
ร้อนบ่ล่ะพ่อใหญ่
จังจัง
อันนี้บ่ถนัดว่ะ
วะ
เป่าแหน่เด้อ
จางเข้มหูจิหูเพราะว่าผมเป็นผู้มัก
ย่างหูหมู
อืม
ก็เอา หูมันเนี่ยครับ
อืมเป็นไดพ่อใหญ่
อ๋อ
ยำแดกๆได้พอไอ้ ให้เฝ้าอื่น
มักแซ่บก็เจ้ามาขายมันจน
ว่า
เออเพิ่นสิได้ขายติพ่อใหญ่ <laughs>
ถ้าเปิดร้านโกโก้หน่อยเพียงมันด้วย
เออ <laughs> เทิงอั่นเทิง
บู
ขายเทิงเทิงซื้อเทิงแถมบัดติ
หอมเลยพ่อ ว่ามันหอนว่ะ
เออ หั่นอันใดเป็นตาแซ่บอันเด้อพ่อสุกแต่จ่งไว้อืมอันใดแซ่บๆหั่นเลย
นี่แหละ หูสุดนี่นี่พ่อนี่อันจ้ะที่มึงที่มึง นี่แหละใบหูสุดนี่ สุดยอดเลยเออ
อืมอืม
มันคล้ายกับลิ้นนี่มองนี่มันดิเนียดมันดิมีเนียดตันๆนั่น
อา
ฟ้าเปิด
อ่าพี่น้อง อุ๊ยอันนี้เราหั่นแล้วเนาะพ่อสุกเนาะ อันนี้ตำบักถั่วจ้า เอามาๆพี่น้องกินข้าวนำกันจ้าบัด
เออพี่น้อง นี่นะจวด
โอ้ อ่ะ
อืม
มา ใส่เข้าไป
สุดยอดเลยพ่ออือ
แซ่บคัก
เด้อแน่เด้อจึงเอาจุน้ำเด้อลูกเอ้ยหรือว่าทุกผู้ทุกคนเด้อครับ
แก้วว่ามีหยังอ่ะ
เมื่อคืนนี่เขาบอกตรงๆแล้วว่า ภาคอีสานบ่ต้องอาบน้ำ เขามาเต็มทีเลยช่วงนี้
ว่า ว่าเป็นตาประหยัดแต่เนาะ
ฝน ฝนรึหนาวพ่อใหญ่
หนาว
หนาว
ร้อยเปอร์เซ็นต์เลยบ่แม่นเก้าสิบทำเลย
เว้าคือ เว้าคือตาประหยัดน้ำแต่ว่า
สิ สิมาแต่หัวปีเลย
เริ่มจากมื้อนี้ เป็นต้นมาเลย
โอ้
มาถูกใจพ่อใหญ่ปอมบ่อาบน้ำแท้เนาะ <chuckles>
พูดแล้วเดือนเมษาออกไหมพูดแล้วอย่าบัด
เออ
แล้วพ่อ
นั่งมึงโทรศัพท์ผู้เดียวนี่ ตบมือนี่มันเนี่ย
เออ
อืม
อาบเก่าแล้วเขาก็มีน้ำร้อนอยู่เนาะ
อืม
บ่อาบมันไหน
ข้อยบ่อาบเลยพ่อน้ำร้อนน้ำเย็นก็อาบบ่อาบ
เจอ
คันว่าข้อยหนาวก็คือบ่อาบเลย
เออ
<coughs> ตะกี้น้ำร้อนอาบแต่แม่ลูกอ่อนนั่นเด้
อืม
<laughs> อาบมันก็เป็นกระด้าง
ต้ม ต้มน้ำอาบแต่กี้มันแตกเดะเนาะ แขนขาแตกฮ้าว บ่มีหม้องสิอยู่
เอ้า แม่อ่อนเขาเจ้าต้อง เอาฟืนอย่างพาไว้เป็นสุมเป็นสุมไว้พวกนี้
นอกจากเขาจะไปหาเห็ดเวียกมามือเบิดมือเบิดเว้นเหี่ยออกเหี่ยงมันจังสิอาบ อืม ไม่ เพิ่นอาบนี่แม่ลูกอ่อนเพิ่นอาบในหมอกกำมาอาบน้ำร้อน ใส่ปิดต้มนี่พ่อ
ผู้ใดก็อาบได้หรืออาบน้ำร้อนเนาะ
โอ๊ย ร้อนเดะ บ่แม่นอุ่นเดะ
หน้าร้อนบ่หน้าหนาวก็ต้องอาบน้ำร้อนนี่พ่อแม่ลูกอ่อน
เออ
โอ้ยนะ
<laughs>
ดีใจคักนั่นเนี่ย
เออ แนวมักพ่อใหญ่ปอม
อืม
ย่างส่ำนี้ล่ะแซ่บพอหวานหวานเนาะ
แต่ว่า
นี่ล่ะ เขาเอิ้นว่าย่าง
อา
ซึ่งแม่นนี่
คันแม่ใหญ่ทองย่างนี่เป็นจี่แม่นบ่
อืม มันดีดอกไอ้หมดเสียแต่หนังแห้งก็รอเยอะกินหม้องใดเนาะ
มันย่างแบบร้านอาหารเขาย่างเขามีพ่อ
อืม งั้น
อืม
ซื้อน้ำเขาเจ้าหาสิบบาทมัน เห็นเขาเจ้าอบมาแล้วเขาเจ้ามาย่างอยู่สิ ได้น้อยหน่อยนะหอกินกับบ่อิ่มนะ
เขาไปซื้ออยู่ร้านเขาย่างนำข้างทาง
โอ้
มันบ่เป็นย่างนั่นนี่พ่อเขาเขาเจ้า
พ่อใหญ่
อืม
ตอนนั้นเราไปถามว่าขีดละสามสิบบาทติ
อืม อืม
อืม
เออ เนาะ ย่าง
ย่างหูหมูตอนสองอยู่ห้าสิบบาท
เออ
หมู
ได้น้อยน้อยแหม
บัดนี้หมูอยู่ในถาดอิหยังกองโจกูตักให้เฮาซ้อนเดียวนึงนะ
พ่อใหญ่ปอมว่า โอ๊ย พะนะ <laughs>
งานเขาจะให้เบิดติ
บอกก็ให้สมควรหลายกว่านั้นเนี่ยก็ใครอยู่ดอก
อั่น เลย เลยถามว่าแต่ขีดละสามสิบบาทพะนะ พ่อใหญ่ปอมกินผู้เดียวก็บ่อิ่ม
เอ้ ย โลละโลละสามร้อยพุ่นละพอ
อืม
เอา เอาหะ เอา อั่น เอาร้อยหนึ่งเนาะพ่อใหญ่ว่าซั้น
จะมาขายอีกเด้อบ่ซื้อดอกบัดนี้
ตอนนั้นเลยสามขีด
บ่ก็ขายเป็นตาเฮาตกใจโพด <laughs>
ตักทัพพีเดียวหนึ่งเนาะ
คันได้ซ้ำนี่สามร้อยผมบ่ว่าเลย อันนี้
โอ้โห กันตั้งนี่สามร้อยเขาก็ทุบกันละล้านเขา
<laughs>
บ่มันกองไว้หลายดีบัดนี้เฮาซ้อนเดี๋ยวนี้หน่อยนึงนะ
โอ้ เพิ่นหั่นไว้เนาะ เพิ่นหั่นไว้หลายหลายตั่วเนาะ หั่นไว้บ่หั่นไว้หลายมันสิเป็นตากินติ
เพิ่นหันไว้ตาขายเพิ่นบ่ได้หันไว้ขายผู้เดียวเบิดเนาะ
<chuckles> อยู่งานกูล่ะ <laughs>
เบิ่งแล้วว่าสิบ่ได้ขายดอก
ว่ามันซื้อซะ
ขายก็ได้ขายนิดหน่อย
ฮะว่ามันเบิดนี่สามสิบบาทติ
เออ
โอ้ยสับพี่เดียวฮอดบ่เต็มกินผู้เดียวก็บ่อิ่มโอ้ยเสียดายเงินเนี่ยเนาะ
พ่อใหญ่ว่า
อืม
อั่นเอาย่าง อั่น หูหมูไปกินแหน่พะนะ
กันพอปลอมไปซื้อซ้ำนี่สามสิบบาทเด้อโอ้ยก็ไปซื้อฮอดอุบลหมดแล้ว กินน้ำทางนี่อิ่มตลอดแล้ว
พ่อใหญ่เพิ่
ผมก็บ่
เออ
นก็ค่าสถานที่ ค่าเครื่องปรุง ค่าถ่านเพิ่นเนาะ
แม่น
อืม
ค่าสถานที่ก็ได้เสีย
เพิ่นสิให้เพิ่นขายถูกถูกมันเพิ่นก็บ่ได้อิหยังแล้วอืม
ค่าเผาค่าถ่านก็ได้เสีย
ค่าสถานที่เพิ่นก็ได้เสีย
อืม ก็เจ้าได้กำไรบ่กี่บาทหรอกพอ
กากะกาโพดผมกินมันไปกินหมดก็เหลือตนเมียย้านบ่ได้อยู่ได้กินโอ้ยกินยอมยอม
แล้วปีนี้เขาไปย่างขายบ่พ่อ
มีย่างขายอยู่หน้าบ้านนี่เนาะมาโลดนี่
เออ
อยู่กู้พุ่นเหรอ
บ่บ่ไปอยู่กูย้านนักเลงแล่นตามร้าน
<chuckles> นักเลงหลาย <chuckles>
เขาขายจำนี่แล้วจานสามสิบบาท
อืม
ข้าวเดียวกับเบิดได้หรอนี่ขายจำนี่ข้าวเดียวกับเบิด
โอ้ยมันก็แตกบ้านมาซื้อหมดตัวเนาะ
อย่าสว่าแต่สามสิบ วางร้อยหนึ่งก็ยังมีคนซื้อ ร้อย
บ่บ่ได้กำไรพอบาทแล้ว
ได้แต่ม่วน
ได้แต่ร้านถ้าเสียค่าร้านก็บ่คุ้มแล้ว อืมอย่างนี้ล่ะเนาะ
ซื้อแล้วกินนำกันแหม
ว่า
ผู้ซื้อก็นั่งกินนำกันกับ
นั่น
อืม
ผู้ย่าง
เฮาใส่ซอสเขียวนี่มันใส่ให้มันหยังใส่ให้มันเหลียงงามดิ
เขาบ่ต้องเห็นซั่นหรอกครับพี่น้องมาลงน้ำกันแปดหัวพอ
อา
อืม
แปดหัวแปดล้าน เดี๋ยวจากนั้นยังขาย เออเดี๋ยวมาถลุมร้านเขาเหมือนจะบัวบาท
เอา ผู้นั้นคือไปนอนอยู่ไกลคักแหน่แท้แก้ว
อืม
ลงลงลง ลง
สั่งมันเถอะ
ไปนอนเฝ้าเลยว่าซั่นแหม
เราขายหน้ากากหมูย่าง เขาก็ขายเหล้าขาวพร้อมแล้วก็
นั่นแหละแนวมันจะลุกขึ้นบักใหญ่เบิ่งบ่ได้อ่ะ
เออ
เจ้าของร้านกินเบิดก่อน
เจ้าของร้านนี่เตะก้อนหมู่
<laughs> แต่ยายกินตอนนอนจิบ่ได้กำไรเนาะ
อืม อืม เคยกินแต่แนวบ่เคยแนวเคยกินเขาก็กินตอนเนาะ แนวบ่เคยกินบ่กินเนี่ยบังคับไหนก็บ่กินเนี่ย
ไปใส่ ไปใส่บั้งลานเป็นใดพ่อสุก สิเฮ็ดแต่ปลาไหลก็ว่าปลาไหลซุมื้อเนาะ
ก็
ก็เลย
ได้อยู่พี่น้องได้อยู่
อืม
น้ำบ่ตัวใหญ่
เออ พอโตงามงาม
มันมีอ่ะ <laughs>
แต่ว่า
ได้เยอะสองโลกว่าอยู่เนาะ
บัด บัดมาเทออกคือตัวใหญ่ บัดอยู่ในถุงคือตัวน้อยบัดเทออกมีตัวใหญ่
บางละสอง บางละสองตัวก็ถึงไหม
ติ
แม่น
ตามันอยู่แม่นบ่
แม่นแต่บ่ตัวใหญ่แต่ได้หลาย
อืม
อืม
ไอ้ดอกสองโลกว่าอยู่ครับ
เออ
มันก็คือคนน่ะครับพี่น้อง
พอได้กินอยู่
มีผู้อ้วนผู้จ่อย
อืม
เออ
ผู้สูงผู้ยาวปลาก็คือกัน ก็แต่ว่าแต่ปลา
เอฟ เอฟซีมันอยากมากอะอยากไม่กินปลาไหลกับมาลวด
อืม
พอได้กินอยู่
นั่น
หาให้ได้อยู่
เออ
บักหลอดมีนี่บักหลอดอยู่หั่น
กินข้าวบ่ได้กินข้าว
อืมเสียครับ
ได้กินอยู่พี่น้องก็อยากมาหากับมาเด้อ ปลาไหลพอได้กินอยู่หรอกแต่ว่า <laughs> บ่พอได้ขาย
แต่ว่า แต่มื้อนี้เดะ แต่ว่ามื้อหลังจักสิถูกบ่ถูก <laughs> แต่ว่ามื้อนี้เพิ่นก็จองเบิดแล้ว
เออ อันนี้จะเว้ากันไหม เออ พอได้กินอยู่หรอกครับ
มันบ่หยังดอกเขาเอิ้นว่าการหา
เออ
คันโดนออกไปก็โอ้ยจักเลยผู้ใดบ่ได้วนกันอยู่บัด
เออ
อันนึงมันอย่างน้ำเงียนะพ่อเนาะ หน้าหน้าแรงมันหาเงียยากดิ
ว่า
เจ้า เพิ่นเรียกกินนี่ปลาไหลก็ได้เพิ่นจังน้อยเพิ่นสิกินของเซเว่นเด้ ของห้างหมดเด้
<chuckles> เออ
จะไปซื้อของห้าง
ผมบอกฟังตรงที่ล่ะผู้ใดก็ใส่เป็นมาตรฐาน โน่ใส่บัง แต่ว่าการใส่ บังมันสิได้ขนาด เม็ดบ่แค่นั้น ถ้าบ่ได้เม็ดมันได้แปดสิบเซน
เม็ดทวนแล้วไปว่า
โอ้
โอ้ลูกหลาย
พอเราลงไปปุ๊บนี่
พอปอ
ให้มันเหลือประมาณยี่สิบเซนหรือสามสิบเซน ปล่อย
พอปอมเพิ่นบอกอยู่ว่าเอาบังนั้นมีน้ำเดี๋ยวเมียน้ำตัวอีกจะไปแต่งใหม่แต่นะบังนั้นบ่หมาน
บ่บ่
<laughs> มันเป็นได้จั่งว่าบั้งลานบ่หมาน
มันหมานอยู่
ไม่ใส่หมองบ่ถือบ่มีป่าเนาะ
เออ
เอาไปมันนั่นหมานไปเฮ็ดไหมไปนะ
เขาจงจกไว้ประมาณสามสิบเซนแปวมันหรือว่ายี่สิบเซนก็ได้
สามสิบเซนสตี้เหมือนเสาพยายามเดี๋ยวหาสิบเซนพุ่น
เออน้ำบกลงอะ
มันบกคักอะ
แม่นมันบกลง
เออ น้ำบกแรง
เจโรเกเดอยู่
เออ
นี่เขาเอิ้นว่าใส่เพีย
อืม
คันใส่บ่เพียนี่คือแห้งหมด
เออ
ไปใส่มือเสาแม่ท้อง บางร้านเดียนละหาสิบเส้นแป้งเพราะอันพอปลอมบางร้านก็ขึ้นถุงเสียว่ามันเขาหลักยาม
เออ
อืมบ่
เพราะเมียนตั้งเสียน้ำมันบก
บ้านเขาบ้านเขาถอดขึ้นว่าติ
น้ำมันบกเลี้ยค่าพี่ไหม
เออ ไคแต่ได้อยู่
บ่ โอ้ยพี่น้องฟังว่าลูกหลานเขาสุคนเขาหาอยู่หากินยามขึ้น เขาบ่เคยเห็นกูบ่ปอบเด้อบ่ซื่อๆจังซี่
อือกินข้าวไปยายเจ้า กินข้าว
เขาเจ้าไปยามเขาเจ้าก็หาของเขาเองล่ะ ป๊า
อือ
ดว่า
หาอยู่หากินซุคน ผู้ใดไปไต่ ผู้ใดไปหยังก็อยากได้อยากนั่นจั่งไปใส่
คันบ่มันพอสุกนี่ คือสิบ่ จะเดียวได้บ่เช้า เราแห้งเนาะ
อืม
เมื่อวานลากธรรมดามื้อนี้ เขินกันแท้ดึงขึ้นดึงขึ้นพุ่นน่ะ
เออ
น้ำบกก็เก่าอีก
ติ
โอ้
พ่อหำคือว่าน้ำบ่บก
เว้ย
บกอยู่แต่ก็บ่แรง
เบิ่มือละ
บอกว่า
ดอก
เบิ่มือละ ยี่สิบเซนหมดแล้วเนาะ
เป็นศอก
อืม
<laughs>
เขาเจ้า เขาเจ้าย้าน อั่น ข้าวแก่แล้วย้านรถลงเกี่ยวบ่ได้ไปติได้บ่นี่
เจ้าเปงมั้ง
หมู่หนึ่ง เออ เป่งแล้วเขาเจ้าข้าวแก่แล้วย้านรถลงเกี่ยวบ่ได้
หมู่บ้านแกเรียกได้ดีไหมมื้อนี้ได้โจมเรียยางเนาะ
เออ
พอสุกเลยจมเรื่อยอย่าง
เนี่ย
กันไปผู้เดียวของเงินสิบ่ไหวแล้วสนว่า
ใบดอก
อืม
ใบพอผมจมซอยแล้วก็จมขึ้นจมขึ้นนะ
ยังเขาได้บ่สุกไหม พอไปจับแล้วดึงขึ้นดึงขึ้นให้มันเดือดพลาสติกเนาะ ครับมื้อนี้ก็ บ่นัวหัวมนกันพี่น้องผู้ทุกคนครับ ขอโทษขออภัยเด้อครับแนวใดมันเว้าบ่ดีบ่ม่วนกับพี่กับน้องครับ ผมก็พอสุขเลยว่า เฮาก็ถิ่นฐานมันเกิดเฮาก็ ขอโทษขออภัยเบิดทุกผู้ทุกคนนะครับเฮาไปหาอยู่หากินแบบใดได้บ่ได้ มือจังหนึ่งบ่ได้ก็มีสองเที่ยวที่ผมบ่ได้จักตัวใส่ว่าอะไร
เออ
บ่ได้ก็คือว่าบ่ได้ล่ะพ่อ
บ่ได้จักตัวเลยบอกง่ายๆโลด
เฮ็ดจังไดมันหากินบ่ได้เนาะ
เออ
จมบ่ได้ก็บ่ได้
การหากินธรรมชาติ
จมบ่ได้ก็บ่ได้ จนบ่สุด ช่วงมันได้มันก็ได้เนาะ เอา
หากินธรรมชาติพ่อเฮา
เฮาสิลาจากพี่จากน้องซะกันเด้อครับมื้อนี้มันก็เข้าหน้าหนาวเลยว่าฤดูกาลใหม่แล้ว ปลายปีน้อง เฮาสิใกล้ปีใหม่ไปหยังแล้วกลับบ้านกลับช่องขอให้ตลอดปลอดภัยหรือว่าไปทางรถทางเรือ หรือว่าทางอากาศทางนี้เฮาก็ ขอให้พี่น้องเฮาตลอดปลอดภัยทุกผู้ทุกคนเด้อครับสำหรับคลิปนี้ผมก็สิกล่าวคำว่าสวัสดีจากพี่น้องเด้อครับสวัสดีครับ
ครับ
สวัสดีค่ะ